ขอเชิญพบกับ 4 ตลกแถวหน้าของเมืองไทยครับน้าค่อมชวนชื่น บอลเชิญยิ้ม ตั๊ก บริบูรณ์ และโรเบิร์ต สายควัน
น้าค่อมเรียกคุณอาวว่าพี่เหรอคะ
พี่ครับ
ไปทำอะไรกันหน้ามาบอกเขาไปครับ
ไปร้อยไหมมาครับ
โอ้โห สี่ตลกแถวหน้าของเมืองไทยครับน้าค่อมชวนชื่น บอลเชิญยิ้ม ตั๊ก บริบูรณ์ และโรเบิร์ต สายควัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทะมึนมาเลยนะครับ
มาในธีมดำ
ทะมึน
ดำ
เพราะผมดูทะมึนแต่อันเนี้ยมึนครับผม ยังไม่ทันอะไรเลยถามแล้วไอ้พี่ผมเราเอาไปทำอะไรกัน
ออกมานั่งคุยกันสัมภาษณ์เลยนะฮะ
ไม่เราทำไมไม่นั่ง
คือผมต้องยืนโปรโมทตัวเองก่อนครับผม
ดึงกล้องดึงกล้อง
ดึงกล้อง
ดึงกล้องอ่ะดึงกล้อง
ครับผมโอเคครับ
จะบอกทุกท่านว่าคุณเตรียมฮาเพื่อนผมได้ครับ
ได้เลยค่ะ
เพราะมุกเขาแต่ละมุกนี่ผมบอกเลยว่า มันหนักมากฮามาก
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ฮาละเอียด
ชงแบบเนี้ยไม่กล้าจะเล่นเหมือนกันนะเนี่ย โดนใจก็โซเซโดนเธอก็เซมา
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นว่า
อัดรายการอยู่ห้ามเอารถเข้ามา มันกบมุกของผมหมดเลยอ่ะ
นี่ก็จะเป็นตลกทางเขาอันนี้คือทางของเขา
เหรอ
บางท่านอาจจะมองเอ๊ะเขาบ้าหรือเปล่าเขาสติไม่ดีเขาชอบโวยวาย
แต่จริง ๆ แล้ว
ครับ
ตั๊กอ่ะก็เป็นพระเอกอยู่ดีๆทำไมมาเล่นตลกยังงงมาก
ถ้าเกิดจะย้อนความกันจริงๆนะฮะก็คงจะประมาณสัก10 ปีขึ้นได้ ถ่ายละครฮะกับพี่บอลเชิญยิ้มครับผมสมัยก่อนนู้นเลยนะฮะไอเราเองก็เห็นไงเฮ้ยพี่คนนี้ฮามากๆเลย เล่นละครทีฮาไงผมเลยบอกเฮ้ยพี่บอล ฝากฝังเป็นลูกศิษย์หน่อยดิพี่ วันนั้นเลยฮะผมบอกพี่บอลปุ๊บพาผมไปเล่นตลกเลยครับผม
คาเฟ่ยุคนั้นคาเฟ่
เล่นคาเฟ่ฮะใช่ครับ
ตอนนั้นยังคาเฟ่ยังมีอยู่
ไปเล่นคาเฟ่ไปเล่นมาประมาณสัก3ที่ได้ โอ้โหได้มาเพียบเลยฮะ
ได้อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์นักร้องครับผม
เยี่ยมเลย
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
เอาไปให้พี่นั่นแหละ ไอ้บทจะฮาก็ฮาเลย
มันน่าภูมิใจตรงไหนคือ
มึงพูดทำไม
ตอนแรกผมไม่นึกว่าเขาจะมาคุณอาคือไม่กล้าคุยด้วยเขาเป็นดารา
หน้าลูกครึ่งเนาะลูก
ครึ่งใช่ครับผม
ฝรั่งแคะครับ
แม่ขายขนมครกอยู่ครับผม
นี่เป็นไงแพรว
ต่อปากต่อครับปุ๊บ
นี่เพื่อนเล่นเองเหรอเนี่ยตั๊ก ไอ้นี่เล่นเป็นเพื่อนเลย
อามานานแล้ว
ได้เล่นได้เป็นความฝันของตั๊ก
ใช่
ที่อยากจะเล่นตลกแปลก
อยากเล่นตลกมากๆเลยฮะแล้วก็
เขาฉลาด
ได้ไปเล่นด้วยกันครับผม
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับอา
อยู่ๆเขาฉลาด
คุยกับพี่
อ๋อคุยกับคุณอาใช่ไหมบอกด้วยพ่อผมไม่รู้ไง
เดี๋ยว
ตาพ่อฟ้า
น้าค่อม
ครับ
น้าค่อมเรียกคุณอาวว่าพี่เหรอ
พี่ครับ
ก็ดูหน้าดิ นี่ก็ไปอะ
ทำไมอะ
แล้ว
ไม่โอ้เอาตรงเราดูแก่กว่าเขาเยอะเลยนะ
จริงเหรอ
พี่รุ่นอย่าไปเถียง ภูมิใจเลย
ทำไม
คนแก่เนี่ยได้รับรางวัล
คนแก่ได้รับรางวัลอะไร
เอ้าเคยได้ยินเขาประกาศไหม
ประกาศว่า
รางวัลชนะเลิศ ได้แก่
อายุจริงๆพี่เบิร์ดอายุเท่าไหร่หนูอยากรู้แค่นี้แหละ
บอกน้องหน่อยบอกน้องหน่อยจริง
อายุจริงๆ
เอาจริงๆไม่โกหก
เอาแบบตรงๆสาบานต่อหน้าไฟลอยของเรา
ไฟลอย ไม่ลอย
เพลงเขาเพลง
52
52
52
ไม่จริง
จริงๆนี่น้าค่อมอ่ะให้ทายว่าน้าค่อมเนี่ยอายุเหลือเท่าไหร่
ให้ทายเลยเฮ้ยเหลือเท่าไหร่นะมันจะตายอยู่แล้ว
แหมเฉียบ
52เหรอคะ
ครับผมบอกเลยผมน้อยใจ
เรื่องอะไรอ่ะ
หุ่นผมเนี่ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ
ผมบอกให้นะคุณพูดคำคมแต่ละคำเนี่ย
มาอีกแล้ว
มันดูธรรมดาดูเพื่อนผม ปะท้อ
ความอร่อยไม่จีรังแต่ความอารังยั่งยืนนะครับ
เอาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
รถมาอีกแล้วรถมา
มันไม่ใช่ห้างมันคือสตูดิโอ
นะ
โอ้ยจริงๆกันเชียร์
การพี่โรเบิร์ตนี่เป็นตลกรุ่นเก่าเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ห่างหายกันไปรู้สึกยังไงเห็นบอกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่จากการที่มาดังตอนแก่อีกครั้งหนึ่งใช่ปะตอนนี้พี่โรเบิร์ตแกดังมากนะฮะ
รู้ว่ารายการตีสิบติดต่อไปจะบอกตีสิบครับ
บอกเลย
ไปทำอะไรกันหน้ามาบอกเขาไปครับ
ไปร้อยไหมมาครับ
โอ้โห
นี่ร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
นี่
อย่าจับเดี๋ยวสิวขึ้น
พี่โรเบิร์ต
ครับ
พี่ร้อยไหมมากี่เส้นอ่ะ
กระสอบกว่า
เอาจริงๆทำอะไรกันหน้ามาถึงมาดูแบบเป็นปังบอกเข้าไป
ผมไปทาครีมหน้าเด้งมา
นี่ทาครีมหน้าเด้ง
ครับ
นี่ทาแล้วเหรอ
ทาแล้ว
อ้าวทำไมหน้าเป็นแบบนี้อ่ะ
ผมทาไม่ทั่วมันเลยเด้งเป็นจุดๆผมบอกเลยว่าหน้าตาผมเนี่ยอาจจะเหมือนโจรแต่ผมก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
น้ น้องกิ๊ดน้องฟังไม่เป็นรู้ป่ะ ดูเพื่อนพี่ เฮ้ยลุย
ผมพูดได้นะอา
ได้
แต่สิ่งสำคัญเลยนะฮะยามครับ ห้ามรถเข้ามาอีกนะ ไม่ไหวแล้ว
เอาหนักๆเลยหนักๆ
จัดไป
โอ้ยหนักตับใหญ่เลยนะกล้องสั่นกระเพื่อมเลย
เอา
นะฮะ ไม่หล่อไม่เฟี้ยวแต่ถ้าได้เคี้ยวแล้วจะติดใจ
หนักเลย เที่ยวนี้หนักเลยมีแพะมาด้วย
มันมีทุ่งนาที่นี่ด้วยเหรอครับ
อยู่ใกล้ๆแถวนี้
เราอยู่กันในเมือง
บอกเข้าไปตื่นเต้นไหมเรามาดังตอนนี้
มาดังตอนแก่ใช่ไหม
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วย ที่มีคนรู้จักเราอย่าเรียกว่าดังถือว่ามีคนรู้จักเวลาเราไปงานคอนเสิร์ตก็ทำให้เราเนี่ย แสดงง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นคนดูก็เปิดรับนะแบบมากขึ้น
คนดูเปิดรับเจ้าหน้าที่เปิดรับไหม แล้วผมนะ เวลาผมมีงานแบบงานเจ้านายงานตำรวจอย่างเงี้ยเวลาผมมีงานตำรวจอย่างเงี้ย ชอบมีปัญหา
ทำไมอ่ะ
มาต่อว่าผมมั่งเพราะอะไร
ใช่
คือจริงๆเวลาไปงานตำรวจเนี่ย เหมือน ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต
ทำไมอ่ะ
เหมือนหลอกผมไปมอบตัว
งานเขารับมาแล้วเราก็ต้องไป
แดนเซอร์ก็มี คนแสดงก็เยอะแยะ บางทีทั้งสอนอจ้องผมอยู่คนเดียว
ถ้าเรื่องนะเรื่องมุกตำรวจนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีใครเกินเพื่อนผม
เอาอีกแล้ว
ไม่มี เรื่องมุกตำรวจเนี่ยไม่มีใครเกินเพื่อนผมฮะ บุญโชว์เพื่อน
วันนี้เองครับอา
เกิดอะไรขึ้นครับ
มาอัดรายการตีสิบครับ
มันก็ไม่ท้อ
มึงไม่ท้อมึงก็สู้ทุกมุกเลย
ชั่วโมงนี้มันคือเวลาของผม
เอาอยากฟัง
ขับรถอัดรายการตีสิบครับอา คือผมเองก็รีบมาไงมาสายไงอารีบมาปุ๊บคารถนะฮะเฮ้ยขับรถ
อย่าล่อนดิ
ต่อกำลังสนุกต่อ
ขับรถฮะขับรถฮะ
ครับ
ฝ่าไฟแดงมาครับอารีบจัดไงฝ่าไฟแดงเสร็จปั๊บ
โอ้เจอตำรวจ
เจอตำรวจเรียกเลยฮะ เขาก็เรียกเลยฮะ
เล่นมุกไหนวะเนี่ย
เสร็จปุ๊บเขาก็มาจับฝากระโปรงเลยฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ยขับรถมาเนี่ยเครื่องเห็นไหมเนี่ยร้อนจีเนี่ยฝ่าไฟแดงมา
แต่ว่าขับเร็ว
ใช่ผมบอกเปล่า เครื่องเนี่ย มันอยู่ที่ข้างหลัง ผมขับรถโฟล์กมาครับผม เนี่ยแหละฮะเรื่องของผมครับอา
เอาอีกแล้วมึงนี่ไม่ท้อกับมุกจริงเลย
ให้พูดข้อดีข้อเสียของแต่ละคนแต่ให้พูดเป็นในเชิงบวกได้ไหมคะ แบบพูดยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นบวกอะ
แม้ว่าถ้ามันจะเป็น
ลบก็ตามก็ให้พูดบวกอะอย่างเช่นให้พี่บอลพูดถึงพี่ตั๊ก
เขาแบบเห็นใจผู้หญิงฮะ ครับผมโดยเฉพาะแบบ หมอนวดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แต่บางทีไม่เอานะไม่อยากยุ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากจะกลับบ้าน ครับผมแต่ว่า คือไม่รู้อะไรแบบโดนใจเขาไปอะฮะ คือเขาอยาก
อะไรโดนใจเหรอ นั่นแหละ ผมจะกลับบ้านไปหาครอบครัว
โอ้ยน่ารัก
ดีนะเราไม่มีเรื่องนี้นะ
ครับผม
คือเขาเป็นคนดีนะเป็นคนที่รักครอบครัวคืออาจจะมองเหมือนเขาบ้าบ้าบอๆแต่เขาไม่ใช่แบบคนแบบนั้นเขาเป็นคนที่ สุดยอดไม่งั้นพบผมไม่คบเขาหรอกเขาดีมาก มันไม่มีข้อเสียเลยอ่ะ
เห็นบอกพี่บอลนี่ก็มีปัญหาที่ชอบมาปรึกษาพี่โรเบิร์ตเหรอคะ
โอ้โหเยอะ
ปัญหามันเยอะที่สุด
เรื่องภรรยาที่เอามาปรึกษา
ก็ไม่มีอะไรก็ วันนั้น ก็คือ อย่าโกรธกันนะ เขาถาม
แพทถาม
แบบไม่ได้อยู่ๆแล้วเล่าขึ้นมา
ใช่ใช่แพทถามเอง
เขาถาม ใช่ไหมล่ะ
ก็บอกไปสิเราเป็นผู้ใหญ่เราก็พูด
ใช่ไหมพี่
ใช่
ทำเหมือนตัวเองไม่รู้
ไม่ค่อยยุ่งเรื่องใคร
ใช่เพราะเราไปในเมืองการ
ครับ พูดทำไมเนี่ย
คือบางทีแบบ คนอยู่ด้วยกันน่ะเขาเรียกลิ้นกับฟันใช่ไหมล่ะ บอลก็ออกมาทำงาน บางทีก็เล่นมุกเป็นการแสดงบ้างอะไรบ้างแต่บางทีมันเลยเถิดไปอะไรไป บางทีแฟนรับไม่ได้ นะแต่เขาก็ไม่พูดเขาเก็บสะสมไว้เก็บไว้เยอะๆพอมาวันหนึ่งจู่ๆหายไปเลย
แฟนบอลเนี่ยเหรอ
ครับผม
ภรรยาที่แต่งงานไปเลยนะ
ใช่ครับ
หายไปเลยจากบ้าน
ครับ
ใช่ครับ
บอลตื่นมาไม่เห็นแฟน โทรหาคนนั้นคนนี้ทำไงทีนี้ร้องไห้ ร้องไห้ลงคลิป น้ำตาจระเข้มารยา แล้ว กลับมานะป้าขอโทษ ป้าไม่ทำอีกแล้วป้าขอโทษ
เหตุการณ์ในวันนั้นผมเองก็อยู่ด้วยครับผม พี่บอลฮะ FaceTime หาผม ผมเห็นปุ๊บผมตกใจมากเลยฮะร้องห่มร้องไห้ตกใจมากเลยฮะ เราเองก็เป็นห่วงมาก รีบพาลูกสาวบิลีฟฮะ ไปหาเขา พาเขาไปกินข้าว พี่บอลฮะช่วยเล่าต่อนิดนึงครับ
เนี่ย
พา
มึงเล่าคาคา
เอาจริงๆ
คือหลังจากนั้นคือพอกลับมาแฟนไม่อยู่ปั๊บแฟนไปแล้วคือแบบนู่นนี่นั่น ทำยังไงแล้วก็นอนไม่หลับตื่นเช้ามาไม่รู้ทำไงไม่อยากบอกใคร แล้วก็ทำใจแล้วอยู่กับตัวเราคนนั้น ก็ร้องไห้แบบเครียด โทรหาเขา เขาคือเพื่อนคนแรกที่เรานึกถึง
ตั๊กนี่แหละ
ใช่ครับวิดีโอคอลหาเขา คุณอยู่ไหนอ่ะผมถามคุณอยู่ไหนอ่ะคุณ เขาเห็นผมร้องไห้คุณเป็นไรอ่ะ แฟนผมไปแล้วคุณรู้นี่นั่นคุณอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะคุณรออยู่ที่บ้านนะเขาบอกเลยเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระที่เดอะมอลล์ด้วยผมจะไปซื้อของไปทำธุระนิดนึงไม่เป็นไรผมจะไปหาคุณที่เดอะมอลล์คุณรอผมเลยนะ เขามากับลูกสาวเขา และคิดดูบีลีฟโคตรซนเลย คุณอาคิดสภาพเราเครียด ผมตาแดงร้องไห้เดินอยู่เงี้ย เขามากับลูกสาวเขา
ลูกเขา
ตั๊กเอ้ย มึงกลับเถอะไป ลูกเขาก็มองผม
ไม่แต่บีลีฟพูดแล้ว
อาคัน แล้วคิดดู
เป็นพ่อเป็นแม่อย่าไปสอนแบบนี้นะ
ต้องทีละ
ภาษาเดียวพอ
เขาเป็นลูกครึ่งที่เอาเขียดตีปากลูก
จริงครับ
จริงๆเอาเขียดไปตีปาก
ไม่คือเพราะว่า คือน้องเนี่ย2 ขวบ ไม่พูดจริงๆอาคือที่มาอำกันเนี่ยคืออำอย่างเงี้ย คืออำที่บีลีฟอะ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 อย่างเงี้ย
คือเรื่องจริง
สาบานเลยอ่ะเรื่องจริง เด็ก2 ขวบบีลีฟของผมฮะพูดไม่ได้เด็กข้างบ้านฮะรุ่นเดียวเลยครับอา คุณพ่อครับ ผมขอออกไปปั่นรถจักรยานนะครับ พูด
แล้วบีลีฟตอน2 ขวบพูดว่าอะไรคะพี่ตั๊ก
เอา
ไม่จริง
จริงจริงลูกจริง
เหรอ
จริงฮะ
แล้วไปเช็คมา
พ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่อาเครียดมาก
โอ้แน่นอนแน่นอน
เครียดฮะ
หัวใจสลาย
พาไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าอย่างนี้คือมันอาจจะเป็นที่แบบว่า ยังไงดีคือเด็กอาจจะมีแบบ พัฒนาการช้าอะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาการช้ามันไม่ออกสีนครินทร์
ไม่ได้ออก
พัฒนาการของเด็กสมอง
เอาไว้ทำกับลูกเรา
มันไม่ใช่รถติด
ไม่ใช่
เสร็จปั๊บอา ซื้อเขียดมา ซื้อเขียดมาตบปากลูก
เป็นความเชื่อ
ใช่
เชื่อว่าลูกไม่ยอมพูดเลยเขียด
ลูกไม่พูดฮะซื้อเขียดมานะแล้วคือซื้อมานะแล้วตัวใหญ่มาเริ่มเทิม
กี่ตัวซื้อกี่ตัวเหรอ
ซื้อมาตัวเดียวครับอาแล้วตัวอย่างใหญ่เลยฮะตัวพ่อพันธุ์เลยฮะ คือเอาเขียดเนี่ยตบปากลูกครับอาคือตบเงี้ยคือแบบคือป้ายปากลูกอย่างเงี้ยป้ายอย่างเงี้ย เสร็จเมื่อบิลลี่ก็ชอบเล่นไงฮะเล่นกับกบอะไรเงี้ยโอเคไม่เกิน3 วันอา
พูดป๋อ
ปากเป็นเลิมพี่
ค่อมนี่จะเป็นคนที่รักครอบครัว
ครับ
พวกเราก็จะมีเขาเนี่ยเป็นต้นฉบับ
ครับ
เป็นแม่แบบ เพราะอย่างมาทำงานนี่เลิกงานกลับไป เงินพูดตรงๆนะ ภาษาชาวบ้านก็คือ เอาให้เมีย
ครับ
แล้วค่อมไม่ได้เก็บเงินเองนะ
ค่ะ
เอาให้เมียเก็บพูดง่ายๆน้าค่อมมีเมียเก็บน้าค่อมมีเมียเก็บน้าค่อมมีเมียเก็บ
เป็นคนดี
น้าค่อมมีเมียเก็บ
ไม่ต้องพูดผ่านไปเลยไม่ต้องพูด
ให้เมียเก็บไว้
แต่ว่าพี่ตาจริงๆพี่ตาก็เป็นคนรักครอบครัวแล้วก็รักเพื่อนมาก
ใช่
ไม่ใช่ครอบครัว อย่างเช่นพี่โรเบิร์ตขออะไรเนี่ยให้หมดเลย
ให้
คือแบบเมื่อก่อนเนี้ยตอนมาอยู่กับบอลใหม่ๆเนี่ย ตั๊กก็ชอบใส่อะไรสวยๆมาเราก็จะถามว่าซื้อมาเท่าไหร่เพราะบอลชอบบอกว่าพี่ดูแลเรื่องการแต่งตัวหน่อยนะ เราก็จะถามตั๊กว่าซื้อมาจากไหนนะซื้อที่ไหนสวยดีชอบเอาพี่ชอบเหรอเนียบเนียบเนียบมุดเราทักว่ารองเท้าสวยเนียบเนียบเนียบคนขับรถก็เนียบไปเอารองเท้ามาเปลี่ยนนะพี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่ใส่เบอร์เดียวกับตั๊กเนี่ยเอาไปเลยพออีกวันหนึ่งมาเขาใส่กางเกงมาเราเห็นว่าสวยก็ถามว่าเราจะเรียกเขาบอสว่าบอสซื้อที่ไหนอะนะพี่ชอบเหรอพี่ใส่ได้เปล่าพี่ใส่ได้เนียบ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 เอากางเกงมาเปลี่ยนคือทักอะไรเขาให้จนเราก็ไม่กล้าตอนช่วงหลังเราไม่กล้าทักอะไรนะเดี๋ยวกลัวเขาจะให้นี่เมียเขาก็โอเคนะแต่ผมก็ไม่กล้า
ไม่ดีให้เขาแหละ
ใจเป็นคนที่ใจจิตใจดีมากผู้ชายคนนี้ผมยอมรับเลยขนาดผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะซื้อกล้องถ่ายรูปจะซื้อกล้องไว้เวลาไปงานอย่างเงี้ยถ่ายวงถ่ายอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องซื้อผมมีเขาไปเอากล้องมาให้ผมเลยตัว40,000 กว่า
เป็นกล้องแหละกล้องปิยะ
แต่เป็นกล้องปิยะแต่กล้องถ่ายรูปชอบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรายการใหม่อ่ะมาเวลาเอามีเวลาให้พี่นะผมนับถือผู้ชายคนนี้มากและผมรักเขามากวันที่บ้านผมไฟไหม้
อันนี้ต้องฟังไว้เลยนะ
บ้านผมไฟไหม้ครับ
ดีมาก
ที่เราแกล้งเผาเองไม่นึกว่าจะไปทั้งหลัง
กะจะเผาแค่ครึ่งเดียวบอสโอเคต้องคอยให้เขาแบบรู้สึกตัวถ้าคุณหมอบอกว่าคุณบอลอย่าห่างเขานะอะไรเงี้ย
น้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้น
ใช่ฮะ
ต้องให้เขาขยับต้องให้น้าค่อมขยับตัวบ่อยๆนะเดี๋ยวเป็นแผลกดทับ
ไม่ใช่คนไข้ติดเตียง
หลังจากที่บ้านผมเป็นคนไข้ติดเตียงครับหลังจากบ้านผมไฟไหม้คือไหม้หนักมากหมดไม่เหลืออะไรเลยผมก็ยืนเขาก็โทรมาคุณเป็นไงบ้างคุณไม่เป็นไรคุณผมอยู่ได้ผมโอเคคุณอยู่ไหนผมอยู่ตอนนี้ผมกำลังดูบ้านผมยืนมองไฟไหม้อยู่มันจะดับแล้วคุณรอผมอยู่ที่นั่นผมจะไปหาคุณ
รอให้
5 ทุ่มครับ5 ทุ่มผมจำได้เลยบางนาไกลไหมไกลมากมาเตาปูนเขาใช้เวลาแป๊บเดียวมาเจอผมบ้านผมไฟไหม้เขาเดินมาเลยแหวกคนมุงเยอะมากเขาแหวกคนเข้ามาเลยเขาก็เดิน เขาก็มา พูดปลอบใจเรา คุณ ไม่ต้องคิดมาก คุณเห็นป้ายนั้นไหมบ้านผมเนี่ยไหม้หมดแต่ว่าจะมีรั้วเป็นรั้วแบบอลูมิเนียมที่มันไม่ไหม้ คุณไปเอาป้ายนั้นออก คุณเห็นป้ายเลยไหมบ้านนี้อยู่แล้วมีสุข คุณเห็นไหมสุขทั้งหลัง อันนี้เรื่องจริง นี่เรื่องจริง